โดรนรัสเซียเข้ามาในน่านฟ้าของโปแลนด์อาจารย์มองว่านี่คือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือมีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ครับผม
คือจะเกิดสงครามยุโรปได้เนี่ยต้องทำในสมัยของทรัมป์นี่แหละเพราะเขาเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่เข้ามายุ่งในยุโรปแล้วก็จะทำให้ทางรัสเซียสามารถจะยึดได้ประเทศ2ประเทศหรืออย่างน้อย 3-4 ประเทศในแถบกลุ่มบอลติกกับสแกนดิเนเวียบางส่วน ตั้งใจทดสอบทางยุโรปแต่ว่าวิธีการก็ทำให้ดูเนียนหน่อยว่าเขาโจมตีเส้นทางการส่งกำลังของยูเครนนะเพราะว่าทางเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ทางโปแลนด์ส่งอาวุธจากตะวันตกให้กับยูเครน
อืม
เป็นการไต่เส้นอ่ะไม่ข้ามเส้นมากเกินไปอะไรเงี้ยไม่เจาะจงมากเกินไปแต่ว่าก็จะเริ่มมีการดำเนินการเรื่องอย่างนี้อย่างโรมาเนียกับมอลโดวาก็โดนไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ก็ทดสอบดูว่าจะ
อืม
กริยาอะไรไหมซึ่งก็ยังไม่มีใช่ไหมอย่างโรมาเนียก็เป็น NATO เหมือนกันเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็จะทำไปเรื่อย
ครับ
นั้นสิ่งที่จะซื้อเวลาให้ยุโรปได้มากที่สุดก็คือว่าพยายามที่จะกำลังเนี่ยเข้าไปยึดไปยื้ออยู่ในยูเครนเพื่อรัสเซียเนี่ยไม่สามารถไปบุกทางอื่นได้ต้องติดอยู่ในยูเครน ถ้าสงครามยูเครนยุติเร็วแบบที่ทรัมป์ต้องการเนี่ยมันก็จะเกิดการบุกยุโรปต่อเลย
ครับผมเราเริ่มต้นกันที่โปแลนด์ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ครับโดรนรัสเซียเข้ามาในน่านฟ้าของโปแลนด์อาจารย์มองว่านี่คือ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือมีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ครับผม
ก็เอาความตั้งใจก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางรัสเซียก็ได้มีการประเมินทางยุโรปมาเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ เช่นการไปตัดสายเคเบิลใต้น้ำของระหว่างสแกนดิเนเวียอะไรต่างๆนี่ก็ หรือว่ามี พวก Shadow Fleet เนี่ยก็คือเรือขนน้ำมันเถื่อนเนี่ยก็ไปก่อวินาศกรรม แล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ ที่คลินินกราดนะครับทำการตอบเขาเรียกว่าโจมตีทางไซเบอร์ต่อ ประเทศในสแกนดิเนเวียและบอลติกนะครับ แล้วก็เมื่อวาน หรือเมื่อวันศุกร์เท่านับตามเวลาของเขาเนี่ยก็คือเมดเวเดฟเนี่ยก็ขู่ฟินแลนด์นะครับว่าจะอาจจะบุกเข้าไป ยึดประเทศฟินแลนด์เหมือนกับที่เคยทำในสงครามโลกครั้งที่2อะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่มันแสดงว่าทางรัสเซียเนี่ยเขาทดสอบ ว่ายุโรปเนี่ย อาจ จะมีความแน่นแฟ้นไหม โดยที่เขามีสมมติฐานว่าทางสหรัฐเนี่ยยังไงก็ไม่ร่วม แล้วก็ทางยุโรปเนี่ยยังไม่พร้อมเพราะว่าทางยุโรปก็ต้อง มีการเพิ่มเรื่องของค่าใช้จ่ายทางทหารใช่ไหมซึ่งต้องใช้เวลา 4-5 ปียังไม่ถึงหรอก
อืม
นะครับถ้าจะทำก็ต้องทำในคือจะเกิดสงครามยุโรปได้เนี่ยต้องทำในสมัยของทรัมป์นี่แหละ เพราะก็เชื่อว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่เข้ามายุ่งในยุโรป แล้วก็จะทำให้ทางรัสเซียสามารถจะยึดได้ประเทศ2ประเทศหรืออย่างน้อย 3-4 ประเทศในแถบกลุ่มบอลติกกับสแกนดิเนเวียบางส่วนให้ได้ ถ้าเกิด ทำได้ถ้าดีพอเนี่ยก็จะไปสุดทางไปสวีเดนไป เดนมาร์กอะไรเลยก็อาจจะทำได้นะครับซึ่งมันยากนะเพราะทางนู้นมันแข็งแรงกว่าเยอะแต่ถ้าเอาประเทศที่เคยอยู่ใกล้ๆรัสเซียก่อน อย่างฟินแลนด์อาจจะไปต่อนอร์เวย์สักนิดหนึ่งไหมหรือยังไงบอลติก3ประเทศน่าจะได้ ดังนั้นก็อาจจะได้สักฟินแลนด์นอร์เวย์ อาจจะไปชนสวีเดนนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีใครขายกริฟเฟนให้เรากริฟเฟนนะก็เลยลำบากหน่อยนะ ก็อาจจะไปติดอยู่ตรงสวีเดนแต่ถ้าได้สวีเดนได้ก็ดีนะครับก็อาจจะเป็นตีซะว่า3ประเทศตรงนั้นนะครับแล้วก็บอลติกอีก3ประเทศก็อาจจะเป็นเป้าหมายแรกเพราะว่ามันไปยันติดเยอรมันแล้วที่เหลือค่อยขยับอีกทีหนึ่งหลังจากที่ยุโรปเนี่ย
ครับผม อืม
สมมติว่ายุโรปนี่ไม่มีท่าทีจะทำอะไรก็คือยอมผ่อนปลนเนี่ยเขาก็จะบุกต่อ แต่ถ้ายุโรปสู้มันก็จะยันอยู่ที่6ประเทศนี่แหละประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นคำตอบของคุณนิวได้ว่าตกลงรัสเซียนี่ตั้งใจไม่ตั้งอันนี้ตั้งใจ นะครับตั้งใจทดสอบทางยุโรปแต่ว่าวิธีการก็ทำให้ดูเนียนหน่อย ว่าเขาโจมตีเส้นทางการส่งกำลังของยูเครนนะ เพราะว่าทางเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ทางโปแลนด์ส่งอาวุธจากตะวันตกให้กับยูเครน
อืม
เพื่อจะได้ดูมันอะไรอ่ะ ไม่ เป็นการไต่เส้นอ่ะไม่ข้ามเส้นมากเกินไปอะไรเงี้ยไม่เจาะจงมากเกินไปแต่ว่าก็จะเริ่มมีการดำเนินการเรื่องอย่างนี้อย่างโรมาเนียกับมอลโดวาก็โดนไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ก็ทดสอบดูว่าจะเกิดกิริยาอะไรไหม
อืม อืม
ซึ่งก็ยังไม่มีใช่ไหมอย่างโรมาเนียก็เป็น NATO เหมือนกันเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็จะทำไปเรื่อยๆยกระดับไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นเป้าหมายของรัสเซียก็ยังยืนยันอยู่ว่ารัสเซียยังต้องการบุกยุโรปอยู่ไม่มีทีท่าว่าจะไม่บุก
อืม
แล้วทุกประเทศในยุโรปยังพร้อมอยู่เพียงแต่ว่าจะทันไหมแค่นั้นเอง
ครับ
แต่รัสเซียก็อยากจะบุกให้เร็วเพราะว่าถ้าเร็วพอเนี่ย
อืม
ทางยุโรปตั้งตัวไม่ทันนี่ก็มีโอกาสได้อย่างน้อยก็ โอเคอย่างน้อย3ประเทศละอย่างมาก6ประเทศ
อืม
หรืออยากโชคดีหน่อยก็ได้กวาดทั้งสแกนดิเนเวียเลยก็อาจจะเป็นได้ นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ แล้วแบบนี้ในมุมของโปแลนด์เองเมื่อรู้ว่าภัยกำลังจะมาแบบนี้ครับอาจารย์ประเมินว่าโปแลนด์มีแนวโน้มที่จะปฏิบัติการเชิงรุกก่อนเลยไหมครับไม่ต้องรอให้มันคืบคลานเข้ามาหรือว่ากินพื้นที่ไปมากกว่านี้ครับผมความขัดแย้งอะครับ
มันต้องเข้าใจว่าทางยุโรปเนี่ยไม่พยายามจะก่อสงคราม พยายามจะซื้อเวลา
อือฮึ
อะไรถ้าซื้อเวลาไปได้เนี่ยเพื่อจะสร้างความ เสริมสร้างกำลังเขาได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับ อย่างประเทศในยุโรปตะวันตกไกลๆเลยอย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็เตรียมโรงพยาบาลสนามเตรียมแรงต่างเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือก็เพิ่มเตียงเพิ่มแรงต่างเตรียมรบอ่ะพูดง่ายๆเตรียมรบกันหมดแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่พอกันไม่ทัน ถ้ารบตอนนี้มันไม่ทัน
อืม
ถ้าไปเปิดฉากรบเลยเนี่ยยุโรปตะวันตกก็จะเสียเปรียบ
อืม
ทางโปแลนด์ถ้าถือว่าเป็นยุโรปกลางเนี่ยเขาเป็นกันชนอยู่กับทางรัสเซียใช่ไหม มันก็ต้องดูว่าเบลารุส
ครับ
แล้วจะ ไปยันไว้ในยูเครนดีกว่า นั้นสิ่งที่จะซื้อเวลาให้ยุโรปได้มากที่สุดก็คือว่าพยายามที่จะกำลังเนี่ยเข้าไปยึดไปยื้ออยู่ในยูเครน เพื่อรัสเซียเนี่ยไม่สามารถจะไปบุกทางอื่นได้ต้องติดอยู่ในยูเครน ถ้าสงครามยูเครนยุติเร็วแบบที่ทรัมป์ต้องการเนี่ยมันก็จะเกิดการบุกยุโรปต่อเลย ค่อนข้างจะเร็วเลยเพราะว่ามันทอดต่อเวลาต่อไปไม่แน่ใจว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปซึ่งมันน่าจะสวิงไปฝั่งเดโมแครต
อืม
ถ้าเดโมแครตมาเนี่ยเขาก็ ปกป้องยุโรปอยู่นะถ้าปกป้องยุโรปก็ต้องมีสงครามหรือเกิดสงคราม
อืม
ยุโรปซึ่งมีสหรัฐเข้าร่วมซึ่งรัสเซียจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าลำพังยุโรปตกเนี่ยมีโอกาสเพราะเขาไม่ได้เตรียมเรื่องการป้องกันประเทศกันเลยเขาก็หวังการคุ้มครองจากสหรัฐ
ครับ
แล้ววันดีคืนดีสหรัฐก็ถอนไปเลยไม่คุ้มครองแล้วเลิกแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ต้องใช้เวลา 4-5 ปีในการเตรียมตัวซึ่งวันนี้เตรียมไปได้ประมาณปีเดียว มันไม่ทันกันนี้จังหวะนี้เป็นจังหวะการชิงเหลี่ยมกัน
อืม
หรือว่าเป็นการพยายามซื้อเวลาของฝั่งยุโรปตะวันตก
อืม
ขอเวลาไปสักนิดหนึ่งอย่างไรสุด ปีมั้ง ถ้าจะมีอะไรก็รอสัก2 ปีพอจะถูไถกันได้อะไรเงี้ย นะครับแต่ว่ารัสเซียก็จะไม่ยอมก็ต้องให้เร็วที่สุดนี่มันจะผ่านไปจะใกล้ครบปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ อืม
ดังนั้นนี่เหลือ3 ปีเนี่ยเขาต้องบุกภายในปีหน้าเนี่ยควรจะบุกแล้วล่ะเพราะว่าจะได้มีเวลา2
อืม
ปี มีเวลาที่จะเพื่อถือเพื่อขาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการชิงเหลี่ยมกันก็แล้วกันนะครับระหว่างยุโรปกับทาง
อืม
รัสเซียนะครับ
ครับผมนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าสงครามรัสเซียจบปุ๊บนับถอยหลังจะมีสงครามใหญ่ในยุโรปรออยู่เหรอครับอาจารย์
ถ้ายูเครนจบก็เตรียมรบได้เลย
ใช่ครับ ครับผม
ใช่
ถ้ายูเครนจบ ยุโรป ต้องเตรียมพร้อมเลยซึ่งตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันอยู่แล้วแต่แสดงว่าภัยมันจะแบบเป็นสงครามใหญ่ที่รออยู่เลยใช่ไหมครับ
แต่มันไม่พอไงมันยังไม่พร้อม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาถึงจะพยายามจะเอากำลังเข้าไปอยู่ในยูเครนเพื่อจะทำให้รัสเซียเนี่ย
ครับ
ยังสามารถจะยึดยูเครนได้คือยูเครนเป้าหมายเขาก็บอกว่าก่อนจะเจรจาสันติภาพเนี่ยก็ขอว่าให้ปลดกำลังทหารยูเครนให้หมด
อืม
ห้ามตะวันตกเข้าไป
อืม
ให้เปลี่ยนภาษายูเครนเป็นภาษารัสเซียให้ใช้ศาสนาของรัสเซีย
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าทำนี้ได้เนี่ยเราก็มอบดินแดนตอนนี้ก็อาจจะเป็น5หรือ6แล้วมั้ง ไอ้3 3 4 5แคว้นเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 5-6 แคว้นละ ถ้าให้เขาเนี่ยก็จะ
อืม
เขาก็จะเจรจาสันติภาพคือหยุดยิงชั่วคราว
อืม
สันติภาพนะ ก็คือเอากำลังของเขาได้ พอกำลังเข้ามาขู่ได้เขาก็จะเสนอให้มีการเปลี่ยน มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักปีหนึ่งละมั้ง พอเลือกตั้งประธานาธิบดีปั๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสายรัสเซียเพราะถ้าไม่เอาสายรัสเซียรัสเซียบุกต่อเขาก็บอกว่าถ้าต้องการ
ครับ อืม ครับ
ให้จบที่ปูตินก็คือให้มาฟังปูตินเสียแล้วมันจะสงบ โดยการเปลี่ยนประธานาธิบดีของยูเครนเป็นสายรัสเซียซะทุกอย่างก็จะสงบไงก็ไม่ต้องรบต่อ
อืม อืมๆ
แต่เขาก็จะเกณฑ์ชาวยูเครนไปรบกับยุโรปต่อชาวรัสเซียเขาไม่ต้องรบแล้วเขาก็จะปลอดภัย
ครับ
ก็จะใช้เบลารุสกับยูเครนเป็นฝ่ายบุกยุโรปครับ
ถ้าดูเรื่องของแผนสันติภาพรัสเซียยูเครนครับซึ่งทรัมป์เองก็โอ้โฮพยายามอย่างหนักเลยนะครับจะเป็นตัวกลางจัด summit ยกโทรศัพท์ยกหูคุยกับปูตินยกหูคุยกับเซเลนสกี้ครับอาจารย์ แล้วมันก็ยืดเยื้อยาวนานมา3ปีแล้ว อาจารย์เห็นสัญญาณของสันติภาพที่จะเกิดขึ้นแค่รัสเซียกับยูเครนในสมรภูมิรบนี้แล้วหรือยังครับผม
ก็นี่ไงต้องการความสงบให้จบที่ปูตินไงคือถ้ายูเครนยอมแพ้ก็จบไงได้สันติภาพเรียบร้อย
ครับ
แต่ว่าคนยูเครนต้องไปรบรัสเซียนะ
อืม
อีกเรื่องนึง
อืม ครับอืมคราวนี้มองดูในมุมของพันธมิตรบ้างเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้พันธมิตรที่เหนียวแน่นของรัสเซียก็คือฝั่งจีนนะครับมีเกาหลีเหนือด้วยนะครับผมผนึกกำลังกันอย่างเต็มที่อย่างที่ ที่จีนช่วงที่ผ่านมาเขามีงานVictory Day สวนสนามยิ่งใหญ่โอ้โฮปูตินก็ไปอยู่กับท่านสีแบบอยู่กันสนิทสนมเลยก็สะท้อนถึงความแน่นแฟ้นในซีกนี้แล้วอาจารย์มองซีกของสหรัฐเองกับ EU อย่างไรครับผมเพราะอาจารย์บอกว่าจริงถ้าจะก่อสงครามมันต้องเป็นยุคทรัมป์เนี่ยแหละนะคือความแน่นแฟ้นของรัสเซียตรงนี้มันจะดันให้ EU กับสหรัฐมันมีโอกาสแน่นแฟ้นกันเพิ่มมากขึ้นไหมอาจารย์
ไม่เพราะทรัมป์นี่เขาไม่เอา
อืม
ที่โอกาสที่รัสเซียจะบุกยุโรปก็เพราะทรัมป์ เนี่ยจะออกจากยุโรปนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่ทำให้ยุโรปเขาแค้นมาก
ครับ อืม ครับ
มันก็จะเรื่องไอ้เรื่องต่อไปที่คุณจะมายุ่งเรื่องจีนนั่นแหละมันก็เรื่องเดียวกันเพราะว่าคุณไปบีบยุโรปเขาแล้วคุณก็จะทิ้งเขาคุณไม่เอาเขาเป็นพันธมิตรไง
อืม
คุณก็ไปเห็นเขาเป็นศัตรูแล้วก็จะมองของ
อืม ครับ
worst case scenario เลยทางยุโรปเขาบอกคือบอกว่าทรัมป์เนี่ยต้องการให้ยุโรปเกิดสงคราม เพื่อที่ว่าจะเหลือแต่ประเทศรัฐเนี่ยเป็นประเทศยิ่งใหญ่อยู่ประเทศเดียวไม่มีคู่แข่ง
อืม
แล้วก็ไปเดี๋ยวค่อยไปตีกับจีนต่ออะไรก็ว่ากันไปแต่เบื้องหลังก็คือจะทำยุโรปอ่อนแอทั้งหมด
อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพันธมิตรที่ว่าสนิทสนมกันอย่างจีนรัสเซียเนี่ยจีนก็จะเข้าไป
อืม
เขาก็ไม่ได้ใช้กำลังแต่เข้าไปยึดเศรษฐกิจรัสเซีย ซึ่งรัสเซียก็กำลังไปเรื่อยๆเพราะว่าโดน
ครับ
จีนเข้าไปยึดไปเรื่อยๆ ถ้ายืดเยื้อต่อไป
อืม
รัสเซียก็จะหมดไปอย่างน้อยก็ครึ่งประเทศ เราจีนจะบุกทีเดียวด้วยใช้กำลังเพราะว่ายึดเศรษฐกิจไปหมดแล้วเนี่ย จนรัสเซียต้องยอมยกดินแดนให้เนี่ยเราจะทำยังไง มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้น
อืม
โอกาสที่ว่าจะสนิทสนมกันยังไม่เชื่อแต่ว่าเป็นพันธมิตรชั่วคราวเป็นอะไรต่างๆมันก็มีภาพล้อเลียนแต่จริงเท็จไงก็ไม่รู้ในขณะที่ปูตินกับทางสีก็จับมือกันเนี่ย
อืม
ทางสีจิ้นผิงก็พยายามจะผ่า ประเทศรัสเซียมาเป็นของจีนอะไรเงี้ย
ครับผม
มันเป็น นะครับโอกาสมันเป็นอย่างนั้นเลยทั้ง ไม่มีอะไรแน่นอนในระหว่างประเทศนอกจาก
อืม
เขาเรียกผลประโยชน์ร่วมกันบางอย่างนะครับซึ่ง
ครับ
ตัวที่เป็นผลประโยชน์ในโลกนี้มันปั่นป่วนคือทรัมป์ คือแทนจะแบ่งค่ายชัดแล้วก็ทำให้มัน
อืม
มีเสถียรภาพเนี่ยกลายเป็นว่าเป็น chaos theory ละ สร้างให้มันปั่นป่วนไปหมดเกิดความไร้เสถียรภาพทั่วไปหมด
อืม
โดยมีจุดมุ่งที่จะทำให้สหรัฐเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่เพียงประเทศเดียว
ครับ
แต่ไปมาเนี่ยอาจจะไม่รอดนะสหรัฐอาจจะไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีสหรัฐยุโรปช่วยเนี่ยสหรัฐจะอยู่รอดได้ยังไงนะครับแต่ก็
อืม อืม อืม
จะโทษสหรัฐซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะยุโรปก็สบายเพราะสหรัฐมานาน มันก็เกิดจากไอ้
ครับ
ของ Bretton Woods เนี่ยกับ Plaza Accord เนี่ย ที่ทางสหรัฐตกลงใจว่าจะเป็นตลาดให้ต่างประเทศทางยุโรปทางเอเชีย อะไรอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันอะไรต่างให้มันเป็นตลาดให้เขาจะได้เขาก็โตจริงเขาเจริญใครที่เครือข่ายของสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่ความยากจน
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ว่ามันก็ทำให้ทำเขาคนสหรัฐเองก็ไม่อยากจ่ายภาษี
อืม
ไม่อยากจะซื้อของทางฝั่งนี้อีกแล้วอยากจะซื้อของตัวเองซึ่งทำก็เข้าใจผิดเรื่องเศรษฐกิจ เขาจะบังคับให้คนสหรัฐกลับไปอยู่ในโรงงานใหม่ซึ่งเป็นความฝันคนโบราณเป็นไปไม่ได้
อืม
นะแต่ก็ฝันเนี่ยเรื่องของเขาก็ฝันไปนะครับแต่ว่ามันทำให้
อืม ครับ
ความปั่นป่วนกันไปหมดสุดท้ายเนี่ยมันก็จะลงเอยอย่างที่ว่าก็คือสหรัฐกับยุโรปก็จะแตกกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามการแคร็กขึ้นมานะแล้วก็เขาก็เชื่อว่าจะเกิดสงครามยุโรปต่อไปครับ
อา
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ